สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จาก YouTube เอ็น บี Review Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับวันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ สี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ วันนี้พี่จะมาถ่ายรุ่น Highlander ขับเคลื่อน สองล้อยกสูงกับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ เอาตัวไหนดีนะครับ เพื่อตัดสินใจในการซื้อรถในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยนะครับ แบบรายละเอียดที่ว่าเจาะลึกแล้วนะครับ ไปไปชมกัน ครับ รุ่น แอล ดี เอ นะครับ กระจังหน้าของเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ เนี่ย กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้านะครับ ก็จะเป็น Isuzu Vision ไบ แอล อี ดี นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ สี่ ระดับเลยนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านล่าง แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะครับ ส่วนตัว S นะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบหลอดไส้ฮาโลเจนธรรมดานะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอย่างเดียว ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ไปติดตั้งได้ที่แผนกอะไหล่ได้เลยนะครับ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีเทานะครับ พร้อมโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ ตัวนี้จะเป็นสีเงินโบฮีเมียนเมทัลลิกนะครับ ส่วนถ้าเจ้าตัว Highlander นะครับ ก็จะเป็นสีเงินเซอร์แมทนะครับ อ่าที่แตกต่างนะครับ ด้านข้างก่อนนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Space Cab นะครับ เขาก็จะมีโลโก้ Space Cab เป็นสติ๊กเกอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Highlander ก็จะเป็นตัวพิมพ์นูน อยู่บริเวณด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างสีขาวนะครับ ถ้าเป็นตัว Space Cab นะครับ แต่ถ้าเป็น Highlander เขาจะเป็นไฟเลี้ยวในกระจกเลยนะครับ ขนาดล้อนะครับ ขนาดล้อต่างกันมากเลยนะครับ รุ่น แอล ดี เอ Highlander ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ยางนะครับ สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เนี่ยส่วนเจ้าตัว L ตัว S ครับ ตัว S ไม่ใช่ตัว แอล ดี เอ ตัว S จะเป็นหน้ายางนะครับ ขนาด สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ ระบบเบรกก็ให้มาเหมือนกันนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ให้มาครบนะครับ แล้วก็มีระบบการสะเทือนแบบอิสระปีกนกนะครับ ดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับ สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ เนี่ยเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ใช่เหมือนกันสิ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขนาดจานเบรกไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ Highlander นะครับ Highlander ตัวนี้นะครับ จานเบรกจะใหญ่กว่า ส่วนตัวนี้จะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ เล็กกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เขาก็จะมี คอยสปริงมาให้ด้วยนะครับ เสริมแรงยึดเกาะกับถนนได้ดีทั้งสองรุ่นนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของทั้งสองตัวนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ในยุค Generation ที่สองนะครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เดี๋ยวเรามาชมราคากันก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ แอล ดี เอ ตัวนี้นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะครับ นี่ ส่วนตัว S Space Cab หนึ่งจุดเก้า S ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับ นี่ ตัว S นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัว S เกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็จะให้ระบบความปลอดภัย เพิ่มมาก็คือ อี เอส ซี ที ซี เอส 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 เอ เอส ดี ซี นะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ นี่มีให้ครบเลยถ้าตัว S ในตัวออโต้นะครับ อันนี้เป็นตัว S เกียร์ธรรมดานะครับ เนี่ย เสาอากาศนะครับ อยู่บริเวณหัวเก๋งเหมือนกันนะครับ ตัว Space Cab นะครับ จะไม่มีบันไดข้างมาให้นะครับ มือจับประตูนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนเจ้าตัว Highlander ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็มีบันไดข้างมาให้นะครับ นี่ต่างกันเยอะเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับในตัว S นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากเสริมหล่อเสริมโกโก้ก็ไปใส่ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ได้เช่นกันนะครับ เนี่ย สติกเกอร์ฝาท้ายนะครับ Isuzu D-Max อย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากแต่งเป็นโครเมียมแต่งได้ครับ กันชนท้ายรุ่นนี้ไม่มีนะครับ แต่ถ้าอยากติดตั้งก็ติดตั้งได้นะครับ ส่วนตัวสูงนะครับ ตัว Highlander แอล ดี เอ ก็จะแตกต่างขึ้นมาหน่อยนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Dual Sonic แอล อี ดี แบบ Clear Lens นะครับเนี่ย มือเปิดฝาท้ายแบบโครเมียมพร้อมกล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น นะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นแบบ Integrate Bumper นะครับเนี่ย ถ้าเป็นตัว S นะครับ เขาจะไม่มีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้ ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ มีมาให้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน อ่า นี่เป็นรุ่น S นะครับ รุ่น S ก่อน อ่ารุ่น S รุ่น S นะตัวนี้นะ บานแคบเขาก็เปิดได้ เก้าสิบ องศาเหมือนกันนะครับ เนี่ย รักพี่เสียดายน้องครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบยูริเทนนะครับ มาตรวัดก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับ เนี่ย แล้วก็ไม่มีมือจับช่วยขึ้นรถนะครับ เพราะเป็นรุ่นเตี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีฝาปิดช่องเก็บของมาให้นะครับ ไฟฉุกเฉินก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ช่องแอร์ก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับ วิทยุก็จะเป็นแบบหนึ่งดินนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับเนี่ย เสียบ ยู เอส บี Flash Drive ได้ แล้วก็มีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับเนี่ย ส่วนระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบแมนนวลนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีสวิตช์ปรับระบบระบบทำความเย็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปรับ น้ำยาแอร์นะครับ จะเอา ร้อนหรือเอาเย็นก็ได้นะครับสำหรับพี่โนบิตะเองพี่เป็นคนขี้ร้อนพี่ต้องปรับสุดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ช่องเก็บของตรงนี้จะไม่เป็นแบบกดเปิดกดปิดนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบปล่อยว่างๆแบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบกดเปิดลงมาอย่างนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็ไม่มีไฟเลี้ยวอย่างที่บอกกันนะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะเบาะผ้านะครับ เบาะผ้า การตกแต่งเกียร์นะครับ ก็จะเป็นแบบยูริเทนนะครับเนี่ย ครับประมาณนี้ช่องวางแก้วนะครับสีดำ พวงมาลัยเป็นแบบยูริเทนนะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ ธรรมดาหก speed นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed เกียร์ overdrive นะครับ ก็จะมีเกียร์ห้าและเกียร์หก สองเกียร์นี้นะครับ จะ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ย ช่องแอร์นะครับ ก็มีฟิลเตอร์กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยนะครับเนี่ย นี่ กระจกก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับเนี่ยปรับด้วยมือนะครับอ่าดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน กระจกแบบนี้ปรับด้วยมือนะครับเนี่ย ปรับด้วยมือ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะไม่มีไฟส่องแผนที่มาให้นะนี่ ไฟในเก๋งก็มีมาให้เหมือนกันนะครับเนี่ย พร้อมระบบหน่วงเวลานะครับ ม่านบังแดดไม่มีไฟส่องสว่างมาให้และกระจกด้วยนะครับ ไม่มีครับรุ่นนี้ แล้วก็จะมีที่วางตัวนี้ครับ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงนี้ได้อ่าโอเคครับ กระจกนะครับเขาก็จะเป็นกระจกแบบ กระจกไฟฟ้านะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัตินะครับบุนุ่ม soft touch ก็มีมาให้นะครับเนี่ย แล้วก็มีระบบ ปลดล็อกประตูแบบจังหวะเดียวนะครับ one motion unlock มาให้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูรุ่นพี่บ้างครับ รุ่นพี่ รุ่นนี้รุ่นน้องนะครับ อันนี้รุ่นพี่มาดูรุ่นพี่กันบ้างรุ่นพี่มีอะไรบ้างรุ่นพี่ อ่ารุ่นพี่จะแตกต่างจากรุ่นน้องยังไงนะครับ รุ่นพี่เขาก็จะมีคิ้วตกแต่งสีกันเมทัลลิกตรงนี้มาให้นะครับ มือเปิดประตูสีเงินซาตินนะครับ มีบุนุ่มมาให้ แต่ก็ยังไม่มี piano black มาให้นะครับ ตรงนี้ มันไม่มีมาให้นะ ลำโพงให้มาหกตัวนะครับ ตรงนี้สอง ตรงนี้สองนะครับ ด้านบนสองเป็นหกตำแหน่งนะครับ ก็ไม่มีระบบการขโมยให้มาทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับ เบาะนั่งเขาก็จะเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ เนี่ย ปรับได้นะครับ ปรับ เข้าออกได้นะครับ บานแคปเขาก็เปิดได้ เก้าสิบ องศาเหมือนกันกับรุ่นน้องเลยนะครับ เนี่ย อันนี้รุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่ อ่ะเรามาดูรุ่นพี่ต่อ รุ่นพี่มีอะไรบ้าง สิ่งที่รุ่นพี่แตกต่างจากรุ่นน้อง S นะครับ ก็จะมีคิ้ว ตกแต่งตรงนี้เป็นสีเทากันเมทัลลิกมาให้นะครับ แล้วก็มีตกแต่งช่องแอร์ด้วยสีเงินนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีกล่องเก็บของนะครับ พร้อมฝาปิดตรงนี้มาให้นะครับนี่ กระจกก็ปรับด้วยมือเหมือนกัน แต่จะปรับคนละแบบกันกับรุ่นน้องนะครับเนี่ยรุ่นพี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นี่รุ่นพี่นะนี่ นะครับ ช่องเก็บของของรุ่นพี่เขาก็จะเป็นแบบนี้ กดเปิด ผลักปิดอย่างเงี้ยครับ ด้านล่างก็เหมือนกันกับรุ่นน้องเลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นน้องก็คือเครื่องเล่นนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่ ก็ตัวนี้ยังไม่มีระบบนำทางมาให้นะครับ แผงแอร์นะครับ ก็ยังไม่ตกแต่งด้วยสีโครเมียมมาเหมือนรุ่นน้อง S เลยนะครับ เนี่ย เหมือนรุ่นน้องเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ Outlet นะครับ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ นะครับ เนี่ยนะครับ การตกแต่งหัวเกียร์ก็เป็นแบบยูรีเทนอยู่เหมือนกับรุ่นน้องนะครับ เนี่ย ช่องเก็บของก็เหมือนกับรุ่นน้องเลยนะครับ เหมือนกับรุ่นน้อง เป็นแบบตกแต่งด้วย ยูรีเทนธรรมดานะครับเนี่ย คันเกียร์ก็เป็นแบบ ยูรีเทนอยู่ยังไม่หุ้มหนังนะครับ อ้อพี่โนบิตะลืมบอกไปนะครับ รุ่นนี้ก็จะตกแต่งด้วยยูรีเทนเหมือนกันนะครับเนี่ย เหมือนกันเลยกับรุ่นพี่นะครับเนี่ย เหมือนกัน คราวนี้เรามาดูฝั่งผู้ขับขี่ของฝั่งรุ่นพี่กันบ้างนะครับ คิ้วฝั่งผู้ขับขี่ก็จะตกแต่งด้วยสีกันเมทัลลิกนะครับ มือเปิดประตูสีซาตินโครมนะครับ มีบุนุ่ม soft touch มาให้นะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นแบบ ขึ้นลงอัตโนมัติพร้อมระบบป้องกันการหนีบเพิ่มเข้ามานะครับ Windows Jam Protection นะครับ และรุ่นพี่ก็จะมีมือจับช่วยเวลาขึ้นรถได้แล้วนะครับ มาตรวัดก็จะเหมือนกับรุ่นน้องเลยนะครับ เหมือนกันกับรุ่นน้องเนี่ยครับ แต่รุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะเนี่ย ไฟฉุกเฉินก็ ต๊อกแตกต๊อกแตกเหมือนติ๊กตอกติ๊กตอกเหมือนกันเนี่ยครับเห็นไหม หัวเกียร์เหมือนกันครับ เกียร์เดินหน้าหก speed ทั้งคู่นะครับ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับ เกียร์เอลเกียร์ overdrive นะครับ ที่ประหยัดน้ำมันสุดก็มีเกียร์ห้ากับเกียร์หกนะครับ ส่วนรุ่นพี่เขาก็จะมีสวิตช์สำหรับควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยเพิ่มมาให้นะครับ แต่รุ่นน้องไม่มีนะครับนี่ การตกแต่งพวงมาลัยก็เหมือนกันกับรุ่นน้องนะครับ วัสดุแบบเดียวกัน นะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับ วาง ขวดน้ำตรงนี้นะฮะอ่าเนี่ยตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ฮะ อันนี้รุ่นพี่ละ นะครับ รุ่นพี่ครับ ก็บอกตรงๆนะครับว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับ เนี่ย รักพี่เสียดายน้องมากๆเลย ครับ ข้อแตกต่างมีเพียงเท่านี้นะครับ มีเพียงเท่านี้แหละ นะครับ แต่ถ้าใครชอบ สไตล์ยกสูงให้จัด แอล ดี เอ ยกสูงได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบราบลื่นก็เอารุ่น Space Cab ได้นะครับ ไปซิ่งไปอะไรได้ ไปแต่งซิ่งจูนกล่องได้หมดนะครับ เนี่ย รักพี่เสียดายน้องจริงๆนะครับ ราคาต่างกันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งราคาไว้ท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปก็คือด้านล่างของวิดีโอนั่นแหละนะครับ อ่ะโอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ก็พี่โนบิตะเองก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ